สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่ เนื้อว่านเถาวัลย์หลงนะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆก็คือเขียวเหนียวซับนะครับองค์นี้จะลงสายแร่ทองคำไว้อีกทีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงนี้ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับสังกตินี่จะเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับจีวรใต้รักแร้นี่จะขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับใบหูทั้งสองข้างนี่จะขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันวงแขนนี่จะอ่อนช้อยสวยงามลักษณะจะคล้ายๆกับนักกล้ามกล้ามปูนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านข้างเลยนะครับ ด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นยันห้านะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมตัวหนังสือนี่เช่นเดียวกันนะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมนะครับองค์นี้สภาพไม่ได้ใช้นะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับจะหนึกจะนุ่มนวลตาสายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับจะสังเกตเห็นสายแร่ทองคำนะครับ ด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านเถาวัลย์หลงหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 15เราจะสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่ขึ้นกระจายกระจายเป็นเม็ดทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่จะคมสันชัดเจนสังคตินี่จะขึ้นเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับมวลสารนี่ก็จะลอยตัวทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับจะสังเกตเห็นวงแขนนะครับจะอ่อนช้อยลักษณะจะคล้ายๆกับนักกล้ามกล้ามปูเลยนะครับพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันเลยนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนะครับสังเกตเห็นนะครับสายแร่ทองคำนี่จะเห็นมวลสารนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะสังเกตเห็นนะครับ ยันห้านี่จะขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับตัวหนังสือก็เช่นเดียวกันนะครับสายแร่ทองคำนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับมวลสารก็จะลอยกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับอยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับที่ออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับอยากให้ทุกท่านไปศึกษาให้แน่ชัดให้เด่นชัดให้แน่ใจก่อนนะครับก่อนที่จะ inbox เข้ามานะครับ สังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะหนึกจะนุ่มพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ เห็นนะครับ มวลสารนี่จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระขุนแผนผงพรายกุมารพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านเถาวัลย์หลง หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 15 สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ